ถ้ามีบริษัทไหนเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถ เขาให้ยืมพนักงานไปฝึกงานได้เลย ฝึกดีฝึกเก่งยกให้เป็นคนในองค์กรของคุณเลย ผลงานรายได้เข้าคุณ คุณว่ามันดีไหมคะ แล้วไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะที่ได้ คนภายใต้องค์กรของคุณก็ได้ด้วยนะคะ เขาสามารถที่จะทำแบบคุณได้นะคะ ออกไปเติบโตไปสร้างองค์กรเป็นของตัวเองได้แบบไม่จำกัด แต่ในความเป็นจริงนะคะ มันไม่มีหรอกค่ะ ยกเว้นอาชีพที่หลาย ๆ คนไม่ชอบ นั่นก็คืออาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นอาชีพที่ไม่ใช่อาชีพในฝันของใครหลาย ๆ คน แต่ทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยมีชีวิตแบบเกินฝันได้นะคะ วันนี้มาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลยนะคะ ใครจะทำแบบ full time part time นะคะ ออนไลน์ออฟไลน์ได้เลย วันนี้ม๊ามี๊นะคะ ยินดีที่จะเป็นโค้ชนะคะ เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ที่จะพาทุกคนนะคะ ที่มีเป้าหมายเดียวกันไปประสบความสำเร็จในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ mamimeepragun ค่ะ นึกถึงประกัน นึกถึงม๊ามี๊นะคะ